ยายงงยายงง ใครเนาะมาเนาะ ยาย สวัสดีค่ะ ยาย มานวดค่ะ คุณยาย คุณยาย คุณยายคะ
หยัง
มานวดค่ะ
นวดก็นวดตั๊ว
รับนวดอยู่ใช่ไหมคะ
มานวดจั่งใดบ่ลงรถน่ะ
กำลังจะลงค่ะ คุณยายอยู่คนเดียวเหรอคะ
ก็อยู่กับนางงามล่ะ
<laughs> ฮู้อีกว่าผู้ใด <laughs> ทักทายคุณยายแล้วจะไปทักทายน้องสาวก่อนนะ
เนี่ย
โอ้ มีคนหลับว่ะ และพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพาม่วน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเวที <laughs> เปิดผ้าม่านกั้งแล้วเมื่อกี้ เปิดผ้าม่านกั้งเนาะ หนาวปะ ก็บ่หนาวดอก ใส่เสื้อ โอ้ คือมีเสื้อใหม่ใส่แท้ ไผเอามาให้เสื้อคืองามแท้ โอ้ ผู้ใดมาโพด
โอ้ เขาเจ้า
เออ งามงามงาม มันค่อยบ่หนา สิละกำลังดี
จ้า
กินข้าวไปนี่ ขึ้นหนาให้สั่น
บ่
ฮะ
ก็ตื่น
จักตื่นเดี๋ยวสิเที่ยงแล้วจะมาตื่นยังนี่ มาตั้งแต่เช้านี่ตื่นมายังนี่ หรือว่าเพิ่งตื่น โอ้ย ตื่นมาแล้ว ปากแดงแล้ว โอ้ สวย อาลงล่าง เพิ่นน่ะ สวยหลาย สวยหลาย นางยายเอิ้น
ยัง
จ้า สิตัวแม่เอิ้นหึงยังซั่น ต้มสิกินพอดีเลย ลูกจุ๋มเฮ็ดของโปรดมาให้ หมกขี้ปลา หมกว่าขี้ปลานิลรอบนี้
เอาถ้วยมาสองใบแล้วกับช้อน เนี่ยมันอย่างบูอีดามากองไว้
อันนี้หมกขี้ปลานิล ยาย นี่ ใส่พริกเม็ดเดียว เที่ยวก่อนยายว่าเผ็ด ตุ่มก็เลย
ก็เลยใส่กระปุกแท้
ใส่กระปุกมาตัว
เผ็ด
อันนี้
อยากบักพริก เมื่อวานนี้บอกอีดากูอยากบักพริกจังซี่
อันนี้ใส่พริกเม็ดเดียว อีหล่าถ้วยมาอันให้
ตำบักหุ่งมาให้กูกินแด่ ใส่บักพริกนำมาสิ อยากบักพริก
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
บ่
กินได้เนาะ ขมดีป่ะยาย
นี่มันเผ็ดกว่านี้
ขมดีป่ะยาย
ขม
นัวเนาะ ตักให้เพิ่น เอาช้อนมาตัก เอามาสองใบแหม เอาใส่ข้าวพร้อม ถ้วยใบหนึ่งมาใส่ข้าวกับช้อนมาตักอันนี้ เออ
เอาทุกประเทศออกบ่ มันคือเบิด
เออ นั่น
ตักออกมาหน่อยนะ
เออ พอละ พอละ
ถ้วยมาใส่แกงบัวนำ
เออ
อันนี้ใส่ข้าว มันบอก โอ้ อันนี้ขี้ปลาว่ะ
ตับมันน่ะยายนั่น เที่ยวก่อนเพิ่นว่าเฮ็ดเผ็ดจัก มันเผ็ดโพดจักหน่อยแม่นบ่ รอบนี้สิ
เผ็ดก็กินได้
แต่นี่เผ็ด
พยายาม
เม็ดเดียว
กินใบกระท่อมแล้วกินบักพริกไป
ไผพากินใบกระท่อม
ปวดแข้วก่อน
ฮะ ยำเป็นใบได้บ่
ปู่เคนเอามาให้แต่นราธิวาสพุ้น
โอ้ ยำเอาเลยบ่ยาย เป็นใบได้บ่
ยำกินเบิด
เออ แก้ปวดเมื่อยเพิ่นว่า
นี่เด้ เขาห่อวางอยู่
นี่เด้เขาเด้ อังญ่ามากินนำยายเนี่ย บ่ thank you บ่
Thank you very much.
เออ
Danke schön.
ผักพอบ่น่ะ
Up to you. บ่พอจังได๋มัน
บ่ ไปขออยู่ร้านเพิ่น
นั่นมันเอาฟินนี่
เออ ไปขอผักอีกแน่ค่ะ ว่าซั่นเด้อ ใส่เสื้อใหม่เด้พี่น้อง
มาข่ามาเขิดเถอะ
โอ้ ครับ ครับ ขอโทษ ขอโทษ เออ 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 ขอโทษ ขอโทษ แฮบหรือแฮบ
Habe ภาษา Deutschland ภาษาเยอรมนี Habe
แปลว่า
มี
เออ แล้วภาษาอังกฤษ
Have
บ่เป็นแฮบบ่
No have.
เออ แฮบ
No have.
No have.
No have.
โอ้ no have แฮบคือเป็ดแท้บัดนี้
บ่จักแม่เป็ดติ
เออ no have จังใด no have มันบ่
Yes sir.
เออ ว่า no have เป็นแฮบ แฮบเป็นจังใด เขาคือเป็ด
I'm sorry.
I'm so sorry. เหมือน
I forget.
ภาษาเยอรมันมันก็
Habe.
เออ แล้วลูกชิ้นเมื่อกี้เอาไปให้นะ เมื่อกี้เอาไปใส่เหรอ
ใส่จานวางไว้
เออ แล้วมดก็ขึ้น
บ่ขึ้น
แล้วก็เน่าบูด
เอาถุงครอบไว้อยู่
คือบ่กินเลย คันบ่กินเลยก็บ่ให้ได้บ่หั่น
แอดเดอร์
ฮะ คือบ่มากิน กินก็คือบ่มากิน ไปวางไว้เดี๋ยวมดขึ้นแล้ว
นะโมถามรถทำไมไม่มีล้อ
เออ แล้วยายตอบว่า
มันแล่นลี้
โอ้ย ฮะ
มันแบน
เออ หลานบอกยางมันแบน
พูดคำว่า
หลานบอกว่ายางมันแบน แต่ว่ายายบอกว่ารถมันแล่นลี้อะซั่น น้ำมนต์รู้จักไหมลูก รถแล่นลี้อะ
ภาษาไทยวันละคำ
ฮะ น้ำมนต์ น้ำมนต์
น้ำมนต์รู้จักแล่นลี้ไหมลูก
น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์ครับ ฟังยายก่อน โอ้ บ่ฟังเลย รถมันแล่นลี้ว่าซั่น ยายอังยาว่า รู้จักแล่นลี้ไหมลูก แล่นลี้คืออะไร รถมันวิ่งหลบไปเลย มันหลบ หลบซ่อน มันหลบหายไปเลย มันวิ่งหนีหนูไปเลย
มันแล่นลี้
แล่นลี้เลยเหรอคะ
แม่น
ทำไมถึงแล่นลี้คะ
ก็บ่รู้
เบิ่งแน่ ให้เฝ้า ไปเฝ้าหลาน
หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส อย่าไปซีเรียส ขี้เกียจหลกผมหงอก
สอนภาษาเยอรมันหลานด้วย หลานเว้านำตามด้วย อ่ะ เด็กๆฟัง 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 น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์ น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์ น้ำมนต์ฟังยายก่อน ดู ยายอังญ่าจะสอนภาษาอังกฤษ เอ้ย ไม่ใช่ ภาษาเยอรมัน แล้วพูดตามยายอังญ่านะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
หนูโอเคไหมลูก
โอเค
โอเค โอเค อ่ะ พูดตาม พูดตามยายอังญ่าเร็ว
A B C D
อ่ะ พูด อ่ะ พูดก่อน
น้ำมนต์
น้ำมนต์ฟังยายอังญ่าก่อน
ภาษาไทยวันละคำพูดว่าอย่าลืมความ
ฟัง ลงมา ฟังยายอังญ่า
อย่าลืมความ
อ่ะ พูดดิ อย่าลืมความ
อย่าลืมความ
ไม่ พูดก่อน อย่าลืมความ เดี๋ยวพูดดีๆ อย่าลืมความ น้ำมนต์ น้ำมนต์พูดดิ หลานเลี้ยงหลานเฝ้าหลานเร็วๆ ยายหลานตกบันไดเด้อ เบิ่งหลานปีนบันไดแล้ว เห็นไหน
น้ำมนต์จะขึ้นมาลูก เดี๋ยวมัน
ตกลงมาหัวทิ่มเลยนะ เออ
ค่อยๆลง ค่อยๆลง
เบิ่งเลี้ยงหลานดู คุณยายเลี้ยงหลาน คุณยาย คุณยายวันนี้เลี้ยงหลานกี่คนคะ
สองคนครับ
ชื่ออะไรมั้งคะ
ชื่อน้ำมนต์กับดิมมี่
ดิมมี่ โอ้ย บ่ดื้อจักเม็ดนะหลานเนาะ
ใช่ไหมดิมมี่
เออ ให้เลี้ยงหลาน ให้เฝ้าหลานได้นี่ เฝ้าได้บ่นี่ อังญ่า
ได้
เอ้ย สิไปเข้าห้องน้ำเฝ้าหลานได้บ่
ได้
ยายหลานตกบันไดเด้อ
โอเค never mind
คันหลานตกบันไดให้เฮ็ดโทษ ทำโทษไผ
ให้เอาบิงซูไปย่าง
อุ้ย
เอาไปโยย
บ่แม่น ถ้าหลานตกบันไดทำโทษหลานหรือทำโทษยาย ไล่เด็กน้อยแล้ว ไล่แม่ ไล่เด็กน้อยแม่ เออ เอา เอา เด็กน้อยมาดื้อ มันไล่ ไล่ เอา สิไปตอนหามเด็กน้อยจั่งใดวะนี่ ถามหลานก่อน หลานสิมาหยัง หลานสิมาเล่นบ่ หลานชื่อหยังหนาว
ชื่ออา
คำอา
คำอา
กับหยัง
วิโก้ คำอา
เออ เราไปไล่หลาน
คำอา บ้านมหาสาวสีสองสลึง ไปยัง
นะ ไล่หลานแล้วบัดนี้ ไล่หลานแล้วบัดนี้
ไปหาสาวสีสองสลึง
เออ ปิดแล้ว พี่น้อง
ปิดแล้ว
เรียกว่าไอ้ปวดไหล่ ปวดข้อ ไมเกรน
จะเป็นไมเกรนเหรอ
ครับ โอ้ย มีแฮงเด้
กินอะไรนั่น กินอะไรนั่น เมตตา
ข้างนี้อะ อังญ่า
ยัง ยัง
อังญ่า ข้างนี้ เอามันลงเด้อ
ครับผม
ให้หายเด้อ จ้างกาแฟสามซอง พอบ่
อันซองครึ่งบ่ได้
โอ้ ซองครึ่งบ่ โอเค ซองครึ่งมันมื้อเดียวแม่นบ่ โอ้ เอา มึงโยมเอา จักสิเซาหรือสิเป็นตื่ม ฉันจะเจ็บนี่ เฮ็ดดีๆ เบิ่งนี่ เอฟซีเพิ่นถ่าเบิ่งอังญ่า เอฟซีเพิ่นถ่าเบิ่งอัน ไอ้วิธีการนวดของอังญ่า อังญ่าเฮ็ดดีๆ พี่น้องเอ้ย มาละ มาใช้บริการอันนี้ หมอนวดนี่ เบิ่งนู่น
เครื่องเสียง
ฮะ
เครื่องเสียง
เบิ่งเด้อ เบิ่งดูหมอนวดน่ะพี่น้อง อังญ่า
ตื่นเจ้าของ
สวยบ่ ได้ใส่เสื้อใหม่ โอ้ สวยบ่
บ่สวย บ่สวยเลย แดดออกแล้ว
โอ้ โอ้ย ลืมบอก รอ รอ รอ
แดดออกแล้ว
รอ รอ รอ
มาสวยมาสายอยู่ดิ สิพดนอนเลยเด้อ
<laughs>
จังได๋ก็บดก็ได้นอนเลยตัว
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดมันตามสูตรที่เรียนมาแหม เออ เอา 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 โอ้ย ตึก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  บ่มีตามสูตร เมียงพุงน่ะ
<laughs>
ดีๆ ข้างนี้ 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 เออ
จุ่มบ้าจี้เนาะ
บ้าจี้ พี่จุ๋มบ้าจี้
เนี่ยบ้าจี้
เออ
มันย่านผัว ย่านผัวจ่อย
กันแนวนี้ย่านผัวบ่แม่นดอก
ย่านผัวจ่อยน่ะ
เออ ย่านผัวจ่อยมันคืออยู่
เว้าฟังให้มันจบเด้
เออ
หูบ่ดีย้อนมักม่วนแต่น้อยจังซั่นล่ะ
<laughs> เครื่องย่านปะ
ข้อยเลยได้นิสัยเจ้า
เอื้อยได้นิสัยโตหรือว่าโตได้นิสัยเอื้อย
หูบ่ดีย้อนมักม่วนแต่น้อย ข้อยเลยได้นิสัยเจ้า
ลืมชื่อ เอา ผู้สาวเจ้าของชื่อหยังของ เอา เมื่อกี้เข้าไปในเฟซไปเจอรูปไอ้น้องหนิง เนวดาย
เนวดาย
จำได้ไหม
จำได้ หนิงเนวดาย
ผู้ใดเอา
สาวหนิง
ผู้ใดล่ะ ผู้สาวไผอะ
สาวข้อย
เออ ลาวไปไสบัดนี้
ลาวไปเอาผู้บ่าวใหม่แล้ว
โอ้ย ลาวบ่มีผู้บ่าวใหม่ ลาวไปเฮ็ดงาน บ่บาป ลาวไปเฮ็ดทำงาน
ดูแล้ว
คิดฮอดบ่นี่ คิดฮอดบ่
คิดฮอด
คิดผู้สาวบ่
ฮอด
สาวชื่อหยัง
ชื่อหนิง
หมู่ชื่อหยัง เสี่ยวชื่อหยัง ชื่อหยัง
ชื่อบึง
บึงไหน บักฮอดมันบ่
บักฮอด เสี่ยวข่อย
เออ คิดฮอด
ผู้สาวข่อย สาวหนิง
แล้วเสี่ยวชื่อหยัง
ชื่อบักฮอด
มันไปไสบักฮอดบัดนี้
มันไปหาฮอตเฮียมนั่นเลยละบู
<laughs> เดี๋ยวสิบอกมันเด้อ เดี๋ยวสิบอกมันให้เด้อ
บอกมันโลด
เออ บอกมาหาเลยเนาะ
ครับ
เออ ปล่อยคิดฮอดครับเว้ย
สาวหนิง บักฮอด ไอ้ฮอด ไอ้ฮอด
จ้า สิกลับแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เอ้ย สิกลับไปเด้อ
ครับผม
คุณยาย
When you coming?
ฮะ I'm not sure. I think about 3 or 4 day. ฮะ I visit me again.
Okay.
โอเค
Thank you very much.
คุณหน้าตาสดใส
Danke schön.
เชิญพี่น้องคิดฮอดหลายขนาดที่เพิ่นว่าหายไปไสมา
เฮ้ย
พี่น้อง FC มันถามว่าหายไปไสมา คือบ่เห็นหน้าอังญ่าแต่โดนแล้ว
ไปหาเก็บเห็ดบดมาซุปครับ
แม่นหน้าเห็ดติบ่คะ
บ่มีแนวกินครับ ได้ไปหาเก็บเห็ดบดมาซุป
เว้าไปเนาะ เอ้ย เมือเด้อ
ครับผม
ยาย จงเมือเด้อ
โชคดี
จ้า จ้า จ้า